งเกตให้ดีฮะ คดีที่เกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วใครสำนึกผิด นะฮะก็จะได้รับอภัยทุกรายไป ส่วนใครที่ไม่สำนึกผิดดื้อดึงแก้ผ้านะฮะถอดเสื้อโวยวายศาลด่าศาล ไม่ยอมรับศาลละเมิดอำนาจศาล ศาลสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญาแม้แต่รายเดียว สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแล้วและสิ่งที่นักการเมืองกลัวที่สุดคือองค์กรอิสระเป็นไปตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศฮะมาถ่ายทำอีกสตูดิโอหนึ่งวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องความ ก็เรียกว่าเป็นความขัดแย้งนะครับและความกลัวของนักการเมืองและก็พรรคการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญที่บอกว่าเอ๊ะนักการเมืองมันกลัวอะไรโคตรกลัวกันเลย
วันนี้เห็นคุณธนาธรออกมาดีใจดีใจ แกล้งตายไปหลายเดือนแล้วนี่คุณธนาธร แต่ออกมานี่ก็ตลกเนาะ ก่อนหน้านี้ตอนยุคลุงตู่ก็แบบโอ้ยไม่มีจะกินคนกำลังจะตายพอเพื่อไทยจะแจกตังค์10,000โอ้โหจะแจกทำไมตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดีคนไทยมีกิน กูงง วันนี้เห็นคุณธนาธรออกมาดีใจดีใจ แกล้งตายไปหลายเดือนแล้วนี่คุณธนาธร แต่ออกมานี่ก็ตลกเนาะ ก่อนหน้านี้ตอนยุคลุงตู่ก็แบบโอ้ยไม่มีจะกินคนกำลังจะตายพอเพื่อไทยจะแจกตังค์10,000โอ้โหจะแจกทำไมตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดีคนไทยมีกิน กูงง วันนี้เห็นคุณธนาธรออกมาดีใจดีใจ แกล้งตายไปหลาย
ก้างขวางคอชิ้นโตอีกชิ้นสำหรับโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ของพรรคเพื่อไทย ก็คือรัฐธรรมนูญ 60 ครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนมาตลอดว่าต้องการแก้ไขต้องการทำลายรัฐธรรมนูญ 60 ลงให้จงได้ ก้าวไกลนี่ต้องการทำลายทิ้งทั้งฉบับเลยร่วมมือกับ NGO ต่างชาติไอลอครับ ส่วนเพื่อไทยน่ะบอกว่าอยากจะแก้แค่บางมาตรา แต่เขาก็ไม่เคยบอกนะครับว่ามาตราไหนบ้างที่เขาอยากแก้ รัฐธรรมนูญ 60 มีกฎหมายที่น่าสนใจบางตัวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 245 246 นี่เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นครั้งแรกที่มีในประเทศไทยครับเรียกว่ากฎหมายองครักษ์พิทักษ์การเงินการคลัง รัฐธรรมนูญกำหนดว่าหากนักการเมืองพรรคการเมืองต้องการทำโครงการอะไรก็ตามที่ต้องใช้เงินใช้จ่ายมหาศาล มีความเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายต่อการเงินการคลังของประเทศ รัฐธรรมนูญบอกเลยว่า ผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินจะต้องทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ แจกแจงแยกแยะรายละเอียดของโครงการนั้นทียิบครับ ตรวจเงินแผ่นดินนี่เป็นที่รู้กันในแวดวงการเมืองว่าน่ากลัวที่สุด เข้างานไหนนะส่วนใหญ่แล้วจบที่คุกทุกรายครับนักการเมือง ผู้ตรวจเงินแผ่นดินตรวจเสร็จเรียบร้อย สรุปเป็นรายงานนำเสนอต่อคณะกรรมการ3ฝ่าย ประกอบด้วยปปช. ป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการจากทั่วประเทศ แล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งครับ คณะกรรมการศึกษาละเอียดหั่นยิบเรียบร้อยแล้วทำเป็นรายงานออกมานำเสนอต่อสภาครับ นำแจกจ่ายให้สื่อมวลชนทุกแขนง ที่น่ากลัวที่สุดคือเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียให้ประชาชนทุกคนรับรู้ได้ในทุกช่องทางครับ นี่คือความฉลาดของรัฐธรรมนูญ 60 เพราะอะไร เพราะว่านักการเมืองอยากจะทำอะไรเขาใช้ผู้เชี่ยวชาญครับ จับโครงการนั้นมาหั่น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 สับแยกแยะละเอียดยิบครับ โดยคนที่รู้
ขอระบายสักนิดหนึ่ง เมื่อคืนทำให้กูแบบนอนไม่หลับเลยนะคะเมื่อวานไปดู ฟุตบอลมานะคะที่สนาม ทีมชาติไทยแพ้ จีนนะคะ1-2ทั้งที่เราได้ทำประตูก่อน ด้วยซ้ำ แต่ทีนี้เนี่ยพอเกมมันแพ้ขึ้นมาแล้ว หลายๆคนก็ออกมาโทษสตาฟโค้ชเฮดโค้ชผู้จัดการทีมหรือการวางตัว นะคะในนักเตะแล้วก็ จัดการ ให้เล่นตำแหน่งผิดตำแหน่งบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ อย่างที่บอกว่า ก็ผิดจริงนะคะ ผิดในการวางตัวของนักเตะแล้วเราก็พลาดในกองกลางค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ทีนี้เนี่ย เราไม่ได้แพ้ตรงนั้นนะความคิดฉันเองเนี่ยฉันรู้สึกว่าพอ มันแพ้อยู่ตัวเหี้ยคนหนึ่งไง นะคือกูเห็นแล้ว เห็นข้างนอกแล้ว อีเหี้ย หันไปชิบหายแล้ว มาได้ไงวะเนี่ยแพ้แน่นึกในใจ เพราะว่า กูอุตส่าห์แบบยกมือท่วมหัวว่าอย่ามึงไปเลยนะในสนามอะนะเพราะว่าตัวมึงเองอะเป็นกาลากินีนะ เป็นกาลากินียังไม่พอมันตัวเหี้ยตัวจันไรนะคะตัวชิบทำให้ชิบหายอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความชิบหายนะไอตัวเหี้ย
ตรงนะครับพรรคนี้นะครับ ได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ วันๆทำอะไรครับ ผมไม่เห็นทำอะไรเลย มีแต่คดี มีแต่อื้อฉาว โอ้ยตายตายล่าสุดก็ ไปยุ่งเขาแปลอักษร ความหวังของคนทั้งประเทศอะครับ เลือกเข้ามา วันๆทำอะไรครับ ผมไม่เห็นทำอะไรเลยสำหรับความก้าวหน้าความเจริญ นโยบายอะไรที่จะกระตุ้นให้ประเทศมันดีขึ้นงอกงามขึ้น ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ มีแต่คดีมีแต่ อะไรก็ไม่รู้ครับ น่าสงสารคนเลือกเข้ามานะผมว่านะ
สุดก็เบญจาชวนประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นร่าง กฎหมายนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเชื่อจำเป็นต้องเปิด ประตูบานแรกนะครับเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมือง เบญจานะฮะก็ปรากฏว่าได้ โพสต์ข้อความได้กล่าวถึงกรณีอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งถูกศาล อาญานะครับพิพากษาจำคุก4 ปีปรับ 20,000 บาทโดยไม่รอลงอาญาโดยในคดี อาญามาตรา 12 เมื่อ 26 กันยายนที่ผ่านมาเขียนจดหมายถึงลูกขณะที่อยู่ในเรือนจำนะฮะใจความสำคัญระบุว่าหลังปีใหม่จะถูกย้ายเรือนจำจากกทม.ไปเรือนจำอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ว่าศาลฎีกามีคำสั่งยืนยันนะครับไม่ให้ประกันตัวอานนท์นำพาแม้ทนายความจะยื่นถึงความจำเป็นไปแล้วและในความจริงนะครับสิทธิในการประกันตัวสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ถูกรับรองในรัฐธรรมนูญ และกฎหมายระหว่างประเทศทว่าสิทธิดังกล่าวกลับกลายเป็นสิทธิ ถูกยกเว้นโดยเฉพาะผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีทางการเมืองคดีมาตรา 112 เมื่อ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการต่อสู้นะฮะนายอานนท์จึงถอนประกันในคดีที่เหลือกว่า 20 คดี เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการต่อสู้คดีโดยอานนท์ได้เขียนจดหมายถึงลูกทั้งสองคนนะฮะด้วยเบญจาบอกว่าสิ่งที่อานนท์แล้วก็นักโทษคดีการเมืองทุกคนกำลังเผชิญ เป็นโจทย์ใหญ่ที่สะท้อนปัญหาในกฎหมายละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนซ้ำร้าย ขบวนการ ยุติธรรมยังไม่ได้คุ้มครองนะครับหรือเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพเห็นได้จากปัจจัยการบังคับใช้กฎหมายกับนักโทษคดีการเมืองแนวโน้มของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆและออกห่างจากหลักสากล ถึงเวลาแล้วที่สังคมจะต้องตระหนัก รวมกันถึงปัญหานะครับ ท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองขณะนี้หนทางที่จะสร้างความมั่นคงให้สถาบันกษัตริย์พร้อมกับการสร้างหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับระบอบประชาธิปไตยของสังคมไทยต้องแก้ไข ทบทวนกฎหมายอาญามาตรา 12 ให้ยืนยันในหลักการว่าใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมือง ต้องได้รับการคุ้มครองไม่มีใครต้องติดคุกจากการแสดงออกหรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองโดยสันติเบญจาบอกอย่างนั้นเบญจายังบอกว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 12 ที่ นะครับพรรคเสนอต่อสภาในอนาคตโดยยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นภารกิจของผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ในการหาทางออกความขัดแย้งทางการเมืองด้วยนะครับขบวนการประชาธิปไตยกลไกของรัฐสภา เขาพูดไป นะฮะตอนนี้สรุปอานนท์ก็ไม่รับการประกันตัวรุ้งไม้นะครูใหญ่ก็ไม่ได้รับการประกันตัวตอนนี้ก็เหลือเฉพาะเพนกวิน จากนั้นก็เหลือธนาธรปิยบุตรช่อซึ่งเป็นแกนนำชุดสุดท้ายแล้วล่ะที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็อยู่เบื้องหลัง ม็อบเหล่านี้สิ่งที่นักการเมืองตอนนี้กลัวมากๆเลย ม็อบล้มเจ้าหลายกลัวมากๆเลยกลัวอะไรทราบไหมฮะ กลัวองค์กรอิสระ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกล มุ่งหน้าที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2566 ขอไปฮะ 2560 ทำไมต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เนี่ย มีการจัดตั้งองค์กรที่เรียกว่าองค์กรอิสระขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นศาลอัยการปปช.ซึ่งเป็นองค์กรหลักๆนะครับที่ประดุงความยุติธรรม ปรากฏว่า องค์กรเหล่านี้ที่เคยอยู่ภายใต้อาณัตินักการเมืองเนี่ยกลับกลายเป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจการสั่งการของนักการเมืองและพรรคการเมืองแต่อย่างใด นะครับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เบญจาอ้างเนี่ยนะฮะจริงไหมไม่จริงนะทำไมศาลไม่ให้ประกันตัวอานนท์ เพราะอานนท์มีคดีความ หลายสิบคดีนะครับโดยเฉพาะกรณีการปราศัยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่มีเหตุผลทำไมต้องย้ายมาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพราะ ไปก่อเหตุ ปราศัยที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับและปรากฏว่าโดนคดี112และโดนคดีอื่นๆด้วย นะครับโดนคดีชุมนุมด้วย ก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายมาเพื่อที่จะ ขึ้นศาลและดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนอานนท์พรรณนาถึงลูกถึงหลาน เนี่ยของตัวเองเนี่ย ก็ตอนเวลาก่อเหตุทำไมไม่คำนึงถึงลูก เวลา ถูกเอาผิดขึ้นมาก็มาคำนึงถึงลูก ตอนนี้นักการเมืองพรรคการเมืองจะพูดกันอยู่2เรื่อง 1. แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อต้องการให้องค์กรอิสระเหล่านั้นมาอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมืองอยู่ภายใต้ของอำนาจของ นักการเมือง นะครับเพื่อที่จะสั่งศาลได้เพื่อที่จะสั่งอัยการได้ เพื่อที่จะสั่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ สั่งผู้ตรวจการแผ่นดินได้ หุ้นส่วนคิดว่าเหมาะหรือไม่ในขณะที่มีการเรียกร้องจะมีการนิรโทษกรรมของก้าวไกล ก็เบญจาก็โดนเหมือนกัน นะครับต้องถามนะฮะ ว่าตกลงเนี่ยนิรโทษข้อหาอะไร นะครับนิรโทษแล้วจะได้อะไรเข็ดหลาบหรือไม่ ถ้าไม่มีผู้สำนึกผิดก็ไม่มีผู้ให้อภัยแต่ถ้ามีผู้สำนึกผิด ก็จะมีผู้ให้อภัยตอนนี้สังเกตให้ดีฮะ คดีที่เกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วใครสำนึกผิด นะฮะก็จะได้รับอภัยทุกรายไป ส่วนใครที่ไม่สำนึกผิดดื้อดึงแก้ผ้านะฮะถอดเสื้อโวยวายศาลด่าศาล ไม่ยอมรับศาลละเมิดอำนาจศาล ศาลสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญาแม้แต่รายเดียว สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแล้วและสิ่งที่นักการเมืองกลัวที่สุดคือองค์กรอิสระเป็นไปตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ